สวัสดีนักเรียนระดับชั้นเกรด หก กันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของจันทรุปราคาแล้วก็สุริยุปราคานะคะ อันดับแรกเนี่ยเราก็มาตั้งคำถามกันก่อนนะคะว่านักเรียนคิดว่าปรากฏการณ์สุริยุปราคาแล้วก็จันทรุปราคาเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรอ่าถ้ายังไม่รู้นะคะเดี๋ยว teacher อธิบายเนาะอันดับแรกเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกับปรากฏการณ์สุริยุปราคากันก่อนนะคะ การเกิดสุริยุปราคานะคะเขาก็จะเกิดจากโลกและดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกับดวงอาทิตย์ โดยมีดวงจันทร์เนี่ยอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกนะคะ ก็คือดวงจันทร์เนี่ยอยู่ตรงกลาง ต้องใช้อุปกรณ์ในการสังเกต เช่น แว่นดูดวงอาทิตย์ หรือว่ากล้องโทรทัศน์สำหรับดูดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ นี่ดวงจันทร์อ่าโลกนะคะก็จะโคจรมาเห็นไหมคะ อยู่ตำแหน่งที่ตรงกันระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์นะคะ ปรากฏการณ์สุริยุปราคาเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้สามลักษณะนะคะ หนึ่งค่ะ สุริยุปราคาเต็มดวงนะคะ ก็จะเกิดจากดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกมากเลยนะคะ ทำให้เงาของดวงจันทร์มีขนาดใหญ่ คนบนโลกที่อยู่บริเวณเงามืดของดวงจันทร์ก็จะมองเห็นดวงจันทร์มาบังดวงอาทิตย์จนมืดมิดนะคะ หรือมองเห็นดวงอาทิตย์มืดทั้งดวงนั่นเองนะคะนี่ สองนะคะ สุริยุปราคาบางส่วนนะคะ ก็เกิดจากคนบนโลกเนี่ยที่อยู่ในบริเวณเงามัวบนผิวโลกนะคะ จะมองเห็นดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์เพียงแค่บางส่วนเท่านั้น จึงทำให้มองเห็นดวงอาทิตย์แหว่งเป็นเสี้ยวนะคะ จุดสังเกตเนี่ยก็จะอยู่บริเวณเงามัวนะคะ สาม สุริยุปราคาวงแหวนนะคะก็จะเกิดจากบางครั้งเนี่ยดวงจันทร์อยู่ห่างจากโลกมาก ทำให้เงาของดวงจันทร์ทอดไปไม่ถึงผิวโลกนะคะ ดวงจันทร์จึงมีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์ จึงบังดวงอาทิตย์ได้ไม่หมด ก็จะทำให้มองเห็นขอบของดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นรูปวงแหวนนะคะ ต่อมานะคะ ปรากฏการณ์จันทรุปราคานะคะ ก็จะเกิดจากดวงจันทร์และโลกเนี่ยโคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกับดวงอาทิตย์นะคะ โดยมีโลกอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์ แตกต่างกับสุริยุปราคานะคะ สุริยุปราคาเนี่ยก็จะเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์โลก ในขณะที่จันทรุปราคาเนี่ยก็จะมีการเรียงลำดับเป็นดวงอาทิตย์โลกแล้วก็ดวงจันทร์นะคะ ปรากฏการณ์จันทรุปราคาสามารถเกิดขึ้นได้สามลักษณะเช่นเดียวกันกับสุริยุปราคาเลยนะคะ ลักษณะที่หนึ่งนะคะ จันทรุปราคาเต็มดวงนะคะ ก็เกิดจากดวงจันทร์ทั้งดวงเนี่ยโคจรเข้าไปในเงามืดของโลกนะคะ คนที่อยู่บนโลกเนี่ยก็จะมองไม่เห็นดวงอ่ะก็จะมองเห็นดวงจันทร์เป็นสีแดงอิฐ หรือที่เราเรียกว่าพระจันทร์สีเลือดนะคะ นี่เห็นไหมคะ ดวงจันทร์เนี่ยอยู่ในเงามืดของโลกนะคะ สอง จันทรุปราคาบางส่วนนะคะ ก็จะเกิดจากดวงจันทร์บางส่วนเนี่ยโคจรเข้าไปในเงามืดของโลกนะคะ คนที่อยู่บนโลกเขาก็จะมองเห็นดวงจันทร์บางส่วนมืดลงนะคะ บางส่วนมีสีอิฐนั่นเอง เห็นไหมคะ ครึ่งหนึ่งของดวงจันทร์อยู่ในเงามืด แล้วก็ครึ่งหนึ่งของดวงจันทร์เนี่ยอยู่ในเงามัวนะคะ สาม จันทรุปราคาเงามัว เกิดจากดวงจันทร์โคจรเข้าไปในเงามัวเท่านั้นนะคะ ทำให้มองเห็นดวงจันทร์เต็มดวง แต่เห็นได้ไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าความสว่างของดวงจันทร์เนี่ยจะลดน้อยลง Teacher ก็มีวิดีโอสรุปการเกิดสุริยุปราคาแล้วก็จันทรุปราคามาอธิบายให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านักเรียนดูนะคะ เมื่อดวงอาทิตย์นะคะ ดวงจันทร์แล้วก็โลกโคจรมาอยู่ในระนาบเดียวกันอ่าจะเกิดอะไรขึ้น โดยดวงจันทร์โคจรมาอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกค่ะ ดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง ทำให้ดวงจันทร์บังแสงของดวงอาทิตย์ที่ส่องมายังโลก เห็นไหมคะ ก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าสุริยุปราคานะคะ วิธีการสังเกตปรากฏการณ์นี้นะคะ ก็คือนี่ใช้แว่นนะคะ ใช้แว่นดู อ่า เพื่อป้องกันอันตรายที่เราจะได้รับนะคะ จากแสงของดวงอาทิตย์นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของสุริยุปราคานะคะ นักเรียน อ่า ต่อไปนะคะ เมื่อดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกโคจรมาอยู่ในระนาบเดียวกัน นักเรียนสังเกตตำแหน่งของดวงจันทร์นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เห็นไหมคะ โดยโลกโคจรมาอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์นะคะ ทำให้โลกเนี่ยบังแสงของดวงอาทิตย์ที่ส่องไปยังดวงจันทร์ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าจันทรุปราคา วิธีการสังเกตปรากฏการณ์จันทรุปราคานะคะ สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ จะเห็นในเวลากลางคืนนะคะ นักเรียน อ่า โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทีเชอร์ก็ขอลาไปก่อนนะคะ นักเรียนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ